เจ๊หมูมาแบบแซ่บๆกับเมนูหมึกลวกเสียบไม้ราดน้ำจิ้มแซ่บค่ะ โอ้โห พูดแล้วน้ำลายสอมาก ไม่รอช้าเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกใส่พริกแดงจินดาลงในครก ตามด้วยกระเทียม รากผักชีซอย โขลกส่วนผสมให้ละเอียดได้เลยนะ ยิ่งละเอียดยิ่งเผ็ดนะทุกคน ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป น้ำปลา มะนาวจ้ะ ใช้สากคนเบาๆให้ส่วนผสมเข้ากัน คนไปจนน้ำตาลปี๊บละลายเลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วน้ำจิ้มแซ่บของเราง่ายมาก ไปลวกหมึกกันค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่หมึกลงไป เจ๊ใช้หมึกสายนะจ๊ะ ลวกไม่นานมากจ้ะ ประมาณ 10-15 วินาทีก็นำขึ้นมาพักไว้ได้เลย ใครอยากให้กรุบกรอบก็นำไปน็อกน้ำเย็นไว้ได้นะ นำไปเสียบไม้มาแล้วค่ะ ราดน้ำจิ้มที่ทำไว้ลงไป น่าทานมาก เสิร์ฟพร้อมผักเคียงตามชอบ เท่านี้ก็พร้อมแซ่บทำไม่ยากเลยลองทำดูนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ